มี energy ของคนที่เพิ่งรู้ตัวว่าเขาเนี่ยคลั่งรักคุณหนักมากก็ต่อเมื่อตอนที่เขาไม่มีคุณแล้ว นี่นะคะ หน้าไพ่บอกแบบนี้เลย เขาเพิ่งรู้ว่าเขาเนี่ยคลั่งรักคุณมากก็ต่อเมื่อไม่มีคุณอยู่แล้วนะคะ คนเนี้ยเขามองว่ายังไงคุณก็คือแสงสว่างในชีวิตเขาคือสิ่งที่เขาต้องมี เหมือนกับพระอาทิตย์อะที่เขาจะต้องมีเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันของเขาอะไรเงี้ย เออ คุณเหมือนอากาศที่เขาจะต้องหายใจ คุณเหมือนพระอาทิตย์ที่ที่จะต้องส่องแสงในชีวิตเขาอะไรเงี้ย เดี๋ยวมาฟังกันต่อนะคะทุกคน แวะชมผู้สนับสนุนใจดีของเรากันก่อน ติดตามและอุดหนุนได้นะคะ ช่วงแม่หมอขอรีวิว ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าไม่ค่อยรับรีวิวเลย แต่นี่คือรับรีวิวด้วยใจเลย เพราะว่ามี passion ด้วยมากๆค่ะ โลกแฟชั่นกับสายมูได้มาเจอกันแล้วค่ะทุกคน กรี๊ดมาก ตามหามานานมาก ชอบในความไอเดีย ชอบในความ create มีความคิดสร้างสรรค์ดูสมัยใหม่ของแบรนด์นี้นะคะ นี่เลยนะคะ Rainbow Jewelry นะคะเออเขานำแฟชั่นนะคะแล้วก็เครื่องประดับเนี่ยมาประยุกต์กับสายมูได้อย่างทันสมัยมาก แล้วก็ลงตัวสวยงามเลยเธอ นี่นะคะโลกแฟชั่นกับสายมูได้มารวมกันแล้ว ซึ่งเขานะคะก็ได้นำเอาเหล่าองค์เทพเนี่ยนะคะมา create เป็นจิวเวลรี่เล็กๆอะนะคะใส่ออกจากบ้านสวยๆ แบบไม่เถอะทะแล้วก็เป็นแฟชั่นด้วย match แต่งตัวกับเสื้อผ้าได้สนุกมีหลายคอลเลคชันให้เลือกด้วยนะคะมีหลายแบบให้เลือก ล่าสุดเดือนพฤศจิกายนนี้เขาจะมีคอลเลคชันใหม่ขึ้นมานะคะก็คือคอลเลคชันใหม่ของพระแม่อุมาแล้วก็พระพรหมด้วยนี่นะคะแม่หมอก็มีตัวอย่าง sample มาแกะกล่องให้ดูกันด้วย นี่คือพระแม่อุมานะคะคอลเลคชันใหม่ที่กำลังจะมีขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้นี่มินิมอลมินิใจมาก อันนี้เป็นคอลเลคชันแบบกำไลหินนะคะเขามีเครื่องประดับเงินด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวต้องไปติดตามดูที่ช่องของเขานะคะ แล้วก็ส่วนนี้พระแม่ลักษมีสีชมพูเธอไป match กับชุดสีชมพูเวลาไปไหว้พระแม่ได้เลย หากใครดูแล้วอุ้ยมี passion เหมือนกันอยากจะตามไปตำตำได้เลยนะคะ ที่ช่อง Rainbow Jewelry นะคะเขามีช่องที่ TikTok ด้วยนะเธอนะคะ แล้วก็มีช่องที่ IG ด้วยนะคะ ไปติดตามกันได้ เวลาที่เขาไปออกบูธเราจะได้ไปสัมผัสงานจริงกันได้ หรือว่าเวลาที่เขามีโปรเด็ดๆเนี่ยเราก็จะได้ไม่พลาดนะคะ ฝากติดตามด้วยนะเธอ Rainbow Jewelry ค่ะ กลับมาฟังกันต่อค่ะทุกคน แต่เขาเพิ่งรู้ เขาเพิ่งรู้ก็ต่อเมื่อคุณกับเขาเนี่ยอาจจะห่างกันไปนะคะ มีความคิดถึงอยากจะให้สายน้ำเนี่ยมันไหลกลับมา แต่ปรากฏว่าจากหน้าไพ่สายน้ำก็ไหลไปแล้วค่ะ คุณไหลไปแล้วนะคะ คุณไหลตามน้ำไปแล้ว คุณอาจจะไม่ได้กลับมาหาเขา แต่ว่าเขาเนี่ยเพิ่งรู้หัวใจว่า เฮ้ยรักคุณมาตลอด คลั่งรักคุณมาตลอด แต่ทำไม ตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์อะทำไม keep คุณเหมือนกับคนคุยเหมือนเหมือนกับคนที่ดูดูคุณอยู่อะไรเงี้ย เหมือนกับกลิ้มกลุ่มกับคุณทำเหมือนเป็นเพื่อนกัน แต่จริง ๆ แล้วเพิ่งรู้ตอนนี้รู้แล้วว่าคุณคืออากาศที่เขาต้องหายใจเลย The Sun ขึ้นคุณคือพระอาทิตย์ที่เขาต้องมีในชีวิตเลยอะไรเงี้ยค่ะ อืมทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเขาเนี่ยจะกลับมาไหมนะคะ พอรู้อย่างนี้แล้วรู้ตัวอย่างนี้แล้วเขาจะ take action อะไรไหมแล้วคุณจะเอาเขาไหมนะ จะบอกว่าเจ้าชายเย็นชาก็คือเจ้าชายเย็นชาโดยแท้จริงนะคะ เขาจะกลับมาทำเป็นเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ผิดอะไรอะ่ะ เออ แล้วทำไมคุณถึงไม่คุยกับเขาอ่ะ เนี่ยหน้าตาเขาจะประมาณนี้นะคะ หน้าตาเขาจะประมาณนี้ นี่ค่ะเขาจะมาถามว่าอะไรอ่ะทำไมถึงไม่คุยคุณ คุณก็จะทรงนี้ค่ะ แล้วทำไมฉันต้องคุยกับเธอนี่นะคะทรงนี้เลย ก็จะมีความพยายามอยู่สักพักเลยค่ะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพิชิตใจคุณได้ไหมนะนะคะ ยังไงก็ดีใจด้วยนะคะ มีคนคลั่งรักคุณหนึ่งอัตราค่ะ